ใครมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาสูงถึงเหรียญละ สี่พัน บาท เป็นแบบไหน ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกัน ไป ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ และผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่านะครับผมพระเครื่องเก่านะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคไหมฮะเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับผมราคาสูงถึง สี่พัน บาทพศอะไรเป็นแบบไหนไปดูกันครับไป ผมต้องพูดอนุญาตพูดก่อนนะครับว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีที่มีราคาสูงนะครับต้องเป็นแบบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับนอกนั้นจะเป็นแบบ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามเก้า ยังไม่มีราคานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่มันไม่มีราคาครับส่วนเหรียญที่อยู่ในมือผมมันไม่ใช่สี่ สี่สองนะครับผมพอดีผมต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้นะครับแบบไหนนะครับ ส่วนแบบที่อยู่ในมือผมผมต้องขออภัยจริงๆนะครับมันไม่มีตัวอย่างนะครับ อันนี้คือปีสี่หนึ่งนะครับผม ขออภัยจริงๆนะครับผมไม่มีรูปภาพนะครับเอ้ยผมไม่มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับผม อ่าเดี๋ยวขึ้นภาพเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้ฮะก็ต้องเก็บก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะครับผมเหรียญและราคาขั้นต่ำ สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน บาท ราคาขั้นต่ำ สี่พัน บาทเชียวนะครับ เขาซื้อขายกันจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเหรียญที่หายากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ข้อมูลสั้นๆนะครับผม ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ใช่อาจารย์แต่อย่างใดนะฮะ ก็ ช่องนี้เหมาะ สำหรับมือใหม่จ๋ามือใหม่เหมือนผมเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มานี้ครับ ก็ตกหล่นอะไรไปขาดเหลืออะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆเจอกันใหม่ทุกคนไปกันเลยไป
No more playing round, but now's the time to cross the line. Show What's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine.